รูปพีระมิด
เอาไข่ไปล้างน้ำก่อนนะถึงจะใช้ได้ มีผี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 
ผีอยู่ไหน
นั่นไงเห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ
ผีเป็นหน้าตายังไงอะ
เป็นแมงมุม ไปแล้วสตันละ
เป็นแมงมุม
สตันละ เนี่ยโคตรน่ากลัวเลย
ไหนอะอยากเห็นหน้ามันอะ
โอ้ ไหนอะพี่เจอแมงมุมแล้วพี่ไม่เห็นไข่มันเลยอะ
ใช่ไงมันไม่มีไข่
เออ
หรือว่าเราต้องรอแมงมุมมาลากเราเข้าโลกมันวะ
บ้าบ้า ก็ อ้าว อ้าวอะไรครับเนี่ยอ้าวน้องเฮ้ยใครเข้าตู้
เฮ้ย ฉันตุยเย่ปุริเย่แน่เลย
อ๋อ น้องโดนเหรอ
ใครโดนอะหรือผีมันออกมาเฉย
นั่นน่ะสิพี่ก็สับสนเหมือนกัน
ๆไม่มีใครโดนนะยังไม่เห็นออร่าใคร
เอ้ยน้องออกมาได้แล้ว <laughs> น้องคิม
ความไวเป็นของปีศาจ
<laughs> มีตู้เดียวด้วยโอ้ชีวิต